ล่าสุดครับคุณฟัง ไทยรุกเร็วตำรวจบุกบ้านเจ๊รัฐเมียกำนันลี ถือว่าคดีนี้ตำรวจไทยเดินเกมเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วฟิลิปปินส์เมิน F-16 ของอเมริกาซะงั้น สั่งชะลอการซื้อเพื่อหันมาคุยกับสวีเดนเป็นที่เรียบร้อย ต่อกันที่ฮุนเซนที่อาการหนักต่อเนื่องชาวเขมรหนีตายทะลักเข้าไทย หากไทยปิดด่านต่อไปเราอาจจะได้เห็นม็อบแบบเนปาลในเขมรหรือไม่ เพราะตอนนี้ยิ่งเราปิดด่านเขมรยิ่งอดอยากกันภายในประเทศครับ ข้าวของแพงงานไม่มีทำไม่แน่ครับถึงคนเขมรอาจจะดูไม่กล้า แต่ถ้าถึงจุดที่มันอดอยากไม่มีจะกินจริงๆเนี่ย อันนี้น่าคิดครับ
อืม ไม่แน่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่ต้องบอกว่าเป็นการเดินเกมบุกที่รวดเร็วของไทย คือเรื่องของเจ๊รัตหรือนางทองลัดกันหาที่จังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ 11 กันยายนปี 2568 ที่ผ่าน เจ้าหน้าที่สนธิกำลังกันชุดใหญ่ ทางตำรวจสืบสวนจังหวัดสภ.โคกสูง ฝ่ายปกครองหน่วยปฏิบัติการพิเศษบุกเข้าตรวจค้นพร้อมกัน 2 จุดตามหมายศาลจังหวัดสระแก้ว
คือเขาค้นทั้งโกดังแล้วก็บ้านพักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดแรกคือโกดังเจอน้ำดื่มที่แกเคยทำธุรกิจส่งไปขายฝั่งเขมร ยังไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่ที่บ้านเจอปืน 4 กระบอก เป็นปืนยางบราวนิงขนาด.221 กระบอก ปืนสั้นสมิธแอนด์เวสสันขนาด.38 1 กระบอก 2 กระบอกนี้เป็นชื่อของเจรัตเอง แล้วก็มีปืนยาง CZ ขนาด.22 อีก 1 กระบอก กับปืนสั้น CZ ขนาด 9 มม อีก 1 กระบอก 2 กระบอกหลังนี่เป็นชื่อของลูกชายแก เจ๊แกก็บอกว่าซื้อมาตั้งแต่ปี 2562 แล้วเอาไว้ป้องกันตัว เพราะอยู่ชายแดนมันอันตราย มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบอก
อือหือน่าเสียดายนะคะ ถ้ามีอะไรผิดปกติจริง
ใช่ครับ ถ้ามีอะไรผิดปกติจริงแกน่าจะไหวตัวย้ายไปเขมรก่อนก็เป็นได้ครับ ส่วนต้นเรื่องทั้งหมดมันมาจากการที่คุณดานาเรียนสาวชาวเขมรหัวใจไทย พร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.โคกสูง ข้อหาหลักที่ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่ตอนนี้คือยักยอกทรัพย์กับบุกรุกครอบครองที่ดินโดยมิชอบ มีการกล่าวหาว่าแกกับสามีเนี่ยไปฮุบที่ดินของคนไทยแถวบ้านหนองจาน รวมๆกันแล้วอาจจะมากถึง 600 ไร่เลย
อือหือดูถ้ากำนันลีสามีเจ๊รัตนี่มีอิทธิพลพอตัวเลยนะฮะ
ใช่ครับกำนันลีแกเป็นอดีตทหารเขมร แล้วไม่ใช่แค่มีเรื่องที่ดิน กำนันลีเนี่ยถูกชี้ตัวเลยว่าเป็นตัวบงการที่ไปปลุกระดมจ้างม็อบชาวเขมรให้มาชุมนุมกดดันทหารไทยเราที่ชายแดนบ้านหนองจานเมื่อวันที่ 4 กันยายน แล้วตอนตำรวจค้นบ้านเจรัตไปเจอรูปถ่ายกำนันลียืนคู่กับฮุนเซนนะฮะ แถมมีข้อมูลด้วยว่ากำนันลีเนี่ยคอยดูแลเก็บผลประโยชน์ส่งไปให้ฮุนเซนอีกต่างหาก เรื่องนี้เลยไม่ใช่แค่คดีโกงที่ดินธรรมดาแล้ว ตามรายงานของเรากำนันลีคือ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในหลาย ๆ เรื่องไม่ใช่เฉพาะการชุมนุมเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ทางเจ๊รัฐบอกว่าปืนสี่กระบอกป้องกันตัวเองบริสุทธิ์ใจไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ยืนยันว่าไม่มีอะไรผิดกฎหมาย โดยตนเองมีปืนสั้น 2 กระบอก ปืนยาว 2 กระบอก มีทะเบียนขออนุญาตอย่างถูกต้องเป็นชื่อของลูกชาย และของตนเองซื้อมาตั้งแต่ปี 62 แล้วเอาไว้ป้องกันตัวไว้เฝ้าบ้านป้องกันโจรขโมยเพราะอยู่ชายแดนอันตราย ยอมรับว่ายิงปืนเป็น แต่ไม่เคยใช้ยิงเลยตั้งแต่ที่ซื้อปืนมา ยืนยันว่าการค้าขายก็มีทะเบียนพาณิชย์ ไม่เคยลักลอบนำสินค้าข้ามแดน ส่วนกรณีที่ถูกนางสาวดาราเรียน แจ้งความบุกรุกที่ดินยักยอกทรัพย์ ย้ำว่าเป็นการแจ้งความเท็จ ไม่เคยบุกรุกที่ดินนางสาวดารา แต่หากคนที่บอกว่าถูกตนเองยักยอกทรัพย์บุกรุกที่ดิน ก็ไปแจ้งความ ซึ่งตนเองก็พร้อมที่จะต่อสู้ทางกฎหมาย
อา
ครับส่วนกรณีที่ดินนางคำพินและลุงสง่านางสมพร ที่ตนเองปลูกบ้านอยู่ และอยู่ในอาณาจักรกำนันลีที่ถูกยึดคืน 60 ไร่ หากทั้ง 3 คนเข้าแจ้งความตนเองก็พร้อมต่อสู้ตามกฎหมาย เพราะไม่ได้ยักยอกของใคร ยืนยันว่าทั้ง 3 คนไม่เคยมาแจ้งมาบอกว่าเป็นที่ดินของเขา หากมาแจ้งมาบอกก็ยินดีคืนให้
ใช้ที่ดินคนอื่นโดยที่ไม่ถามหาเจ้าของเลยเหรอคะนี้
ใช่ครับ ดูผิดปกติทีเดียว ส่วนกรณีที่อ้างว่าถูกไล่ยิงถูกข่มขู่มีหลักฐานหรือไม่จะพูดลอยๆ ไม่ได้ ถามว่าใครเป็นคนไล่ยิง มีใครเห็นตนเองไล่ยิง คนเรามีศีลธรรมในใจต้องพูดความจริง ตนเองเป็นคนไทยฟังภาษาไทยออกทำไมไม่เข้าไปบอกอยากให้ทุกคนเอาความจริงมาพูด หากพูดไม่จริงมันจะลำบาก 25 ปี ไม่เคยมาบอกพอทหารไทยตีแผ่นดินไทยคืนได้ ถึงเพิ่งออกมาพูด ส่วนที่อบตโนนหมากหมุน ดีดชื่อของตนเองออกจากระบบการเสียภาษีพบท5ตอนนี้ตนเองไม่ทราบ ตอนสำรวจที่ดินมีคนข้างเคียง 4 ทิศ 4 คนเซ็นให้ เอามาให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็น เอาไปให้อบต อบตจึงออกใบเสียภาษีมาให้
โอ้โห ดูไม่เบาเลยนะคะเจรัตแล้วแบบนี้คุณดาราที่ออกมาแฉเขาจะปลอดภัยไหมเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
ดูจากรูปคดีแล้วเชื่อได้เลยว่าตอนนี้คุณดาราได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอนครับ เพื่อให้เขากล้าที่จะสู้คดีต่อไป
แล้วสรุปว่าตอนนี้ตำรวจจะเอาผิดเจ๊รัตในข้อหาอะไรได้บ้างเลยคะ
ถ้าว่ากันตามกฎหมาย ข้อหาเรื่องปืนคงจะเบาบางมาก เพราะมีทะเบียนถูกต้อง แต่ข้อหายักยอกทรัพย์กับบุกรุกที่ดินนี่แหละ คือศึกหนักที่ต้องสู้กันในศาลด้วยพยานหลักฐาน ซึ่งเจ๊แกก็เตรียมสู้เต็มที่เหมือนกัน ก็ขอชื่นชมตำรวจเลยครับทำงานได้รวดเร็ว ถือว่ารวดเร็วครับ ไม่กี่วันก็เริ่มมีหมายค้นเข้ามาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเพิ่งมาเริ่มทำตอนเรื่องชายแดนปะทุขึ้นมา เราจะไม่พูดถึงจุดนี้แล้วกันครับ ตอนนี้เมียกำนันลีนางทองรัตน์ก็น่าจะอยู่ไม่สุข ตัวกำนันลีหลบไปอยู่ฝั่งเขมร แต่ผมว่าตอนนี้ทางการไทยเราก็กำลังบี้ทรัพย์สินต่างๆ ที่อยู่ฝั่งไทย และหาหลักฐานต่างๆ เพื่อดำเนินความผิด ก็ต้องบอกว่าเจรัตเธอยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ณตอนนี้
ค่ะ
มาตอบกันที่สวีเดนมิตรแท้เราตอนนี้เนื้อหอมไม่หยุด เพราะล่าสุดฟิลิปปินส์ที่เขาจะซื้อ F-16 ของอเมริกา แต่ตอนนี้กลับชะลอไปซะแล้ว เดิมทีเนี่ยอเมริกาอนุมัติขาย F-16 บล็อก 70 ทับ 72 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดให้ฟิลิปปินส์แล้วครับ แต่พอเจอราคาเข้าไปเท่านั้นแหละ ถอยแทบไม่ทัน แพ็กเกจที่เสนอมามีมูลค่าสูงถึง 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 90,000 กว่าล้านบาท รัฐบาลฟิลิปปินส์บอกตรงๆเลยว่าแพงเกินไปจ่ายไม่ไหว
อ้าว หวยมาออกที่สวีเดนเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ จังหวะนี้เองที่สวีเดนเขากระโดดเข้ามาทันที บริษัทซาบผู้ผลิตเครื่องบินรบ Gripen เข้าไปเจรจาเสนอขาย Gripen เป็นทางเลือก แล้วจุดขายสำคัญที่ทำให้ฟิลิปปินส์สนใจมากเป็นพิเศษก็คือ การที่กองทัพอากาศไทยเราเอา Gripen ไปใช้งานจริงในเหตุปะทะชายแดนกับเขมร เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มันคือการพิสูจน์สมรรถนะในสนามรบจริง ไม่ใช่แค่โฆษณาในกระดาษ Gripen ขึ้นชื่อเรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อ และค่าบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบฝั่งตะวันตก แถมรัฐบาลสวีเดนยังพร้อมจะเสนอเงินกู้พิเศษเพื่อช่วยเรื่องการเงินอีกต่างหาก ไม่หมดแค่นั้น Gripen ถูกออกแบบมาให้ใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ไม่อำนวย สามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้นๆ หรือแม้กระทั่งบนถนนได้ ซึ่งเหมาะกับประเทศที่เป็นหมู่เกาะอย่างฟิลิปปินส์มาก การบำรุงรักษาก็ง่ายกว่า ใช้คนน้อยกว่าด้วย
แล้วทางอเมริกาล่ะเขายอมง่ายๆเหรือคะ
ไม่ยอมแน่นอนครับ ล็อกฮีดมาตินผู้ผลิต F-16 ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกัน เสนอแพ็กเกจความร่วมมือทางอุตสาหกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อน บอกว่าจะมาช่วยตั้งศูนย์วิจัย พัฒนาบุคลากรด้านอวกาศและเทคโนโลยีป้องกันประเทศให้ฟิลิปปินส์เลย เรียกว่าไม่ได้มาแค่ขายเครื่องบิน แต่จะมาเป็นหุ้นส่วนระยะยาว การตัดสินใจของฟิลิปปินส์ครั้งนี้ก็เลยมีความหมายมากกว่าแค่การซื้ออาวุธ ถ้าเลือก F-16 ก็เท่ากับผูกตัวเองเข้ากับอเมริกาอย่างเหนียวแน่น แต่ถ้าเลือก Gripen ก็จะเป็นการเดินตามรอยไทย คือสร้างความหลากหลายทางยุทธศาสตร์ ไม่พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งมากจนเกินไป ก็ต้องรอดูเลยครับ เพราะว่าฟิลิปปินส์เลี้ยวมาแบบนี้แล้ว ถ้าอเมริกาไม่มีข้อเสนอที่ไม่เยอะมากพอ ผมว่าฟิลิปปินส์คงได้จบกับ Gripen แน่นอน
เชียร์ Gripen เลยค่ะ
มาต่อกันที่อีกเรื่องที่น่ายินดีและเป็นความหวังของทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงภัยตามแนวชายแดนกันบ้าง นั่นก็คือโครงการพัฒนารองเท้านิลมังกร
รองเท้าลดแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ล่าสุดคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา เขาได้นำรองเท้าต้นแบบไปส่งมอบให้กับกองทัพภาคที่ 2 ที่ค่ายสุรานารี จังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้หน่วยที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จริง ได้นำไปทดลองใช้และให้ข้อเสนอแนะกลับมา
แล้วรองเท้านี่เคยมีการทดลองใช้จริงในสถานการณ์จริงมาแล้วหรือคะ
ตัวต้นแบบของไทยเราเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบภาคสนามนี่แหละครับ แต่แนวคิดและดีไซน์หลักๆของมันเนี่ยเราถอดแบบมาจากรองเท้าที่เรียกว่า Spider Boots ที่ทหารยูเครนเขาใช้กันอย่างได้ผลในสงครามกับรัสเซีย ซึ่งที่ยูเครนเนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันช่วยลดความรุนแรงจากการเหยียบทุ่นระเบิดได้จริง จากที่ต้องขาขาดอาจจะเหลือแค่บาดเจ็บเล็กน้อย หลักการของมันก็คือการออกแบบให้มีขายื่นออกมาจากพื้นรองเท้าทำให้ฝ่าเท้าของเราเนี่ยอยู่สูงจากพื้นดินพอเกิดระเบิดขึ้นแรงระเบิดส่วนใหญ่จะกระจายออกไปด้านข้าง แทนที่จะอัดเข้าที่ขาเราตรงๆ
ฟังดูดีเลยค่ะ แต่เป็นห่วงว่าขาของรองเท้ามันจะไปเกี่ยวเถาวัลย์ในป่าจนเดินลำบาก
นั่นเป็นข้อกังวลที่ต้องลองทดสอบครับ แล้วก็เป็นเหตุผลที่เขาต้องส่งรองเท้าต้นแบบไปให้กองทัพภาคที่ 2 ซึ่งเป็นผู้ใช้งานจริงทดลองนี่แหละครับ ทางกองทัพภาคที่ 2 เขาได้ให้ข้อสังเกตอันเป็นประโยชน์กลับไปให้ทีมพัฒนาแล้ว เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศป่ารกของบ้านเรามากที่สุด อาจจะต้องมีการปรับดีไซน์ของขาให้มันเพรียวขึ้น หรือใช้วัสดุที่ลื่นขึ้น ก็ต้องว่ากันไป นี่คือวงจรการพัฒนาที่ถูกต้อง คือรับฟังความเห็นจากหน้างานจริงครับ อย่างน้อยๆ ถือว่ามีการพัฒนา ผมว่าเรามาถูกทางแล้วครับ
แล้วถ้าพูดถึงปัญหากับระเบิด โดยเฉพาะพวกระเบิดพลาสติกอย่าง PMN2 ที่เครื่องตรวจจับโลหะไม่เจอเนี่ยค่ะ ประเทศอื่นๆ เขามีอุปกรณ์หรือวิธีป้องกันราคาประหยัดอะไรมาช่วยทหารลาดตระเวนบ้างไหมคะ
นี่เป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกเลยครับสำหรับทุ่นระเบิดที่มีโลหะน้อยหรือไม่มีเลยแบบ PMN2 วิธีการแบบดั้งเดิมที่ใช้แค่เครื่องตรวจจับโลหะอย่างเดียวแทบจะหมดประโยชน์ไปเลยครับ เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยและถือว่าได้ผลดีที่สุดในปัจจุบัน คือการใช้ระบบเซ็นเซอร์คู่ หรือ Dual Sensor ซึ่งเป็นการเอาระบบ 2 อย่างมารวมกันในเครื่องเดียวคือเครื่องตรวจจับโลหะ กับเรดาร์เจาะทะลุดิน หรือ GPR ตัว GPR เนี่ยมันจะส่งคลื่นวิทยุลงไปในดิน แล้ววิเคราะห์สัญญาณที่สะท้อนกลับขึ้นมาทำให้มันมองเห็นวัตถุแปลกปลอมที่ฝังอยู่ใต้ดินได้ แม้ว่าวัตถุนั้นจะไม่ใช่โลหะก็ตาม พอใช้ 2 ระบบคู่กันมันก็จะลดความผิดพลาดลงได้เยอะมาก
แล้วถ้านอกจาก GPR มีวิธีอื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ แต่ความประหยัดอาจจะลดหลั่นกันไป ที่ได้ผลดีมากก็คือการใช้สุนัขดมกลิ่น ตรวจจับวัตถุระเบิด จมูกของสุนัขไวต่อสารเคมีในวัตถุระเบิดมาก แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องความเหนื่อยล้าของสุนัขและสภาพอากาศ ส่วนวิธีอื่น ๆ ที่เป็นเทคโนโลยีสูงขึ้นไปอีกก็มีเช่นการใช้รังสีอินฟราเรดตรวจจับความร้อนที่แตกต่างกันของพื้นดิน หรือการใช้เทคนิควิเคราะห์ธาตุด้วยนิวตรอน เพื่อหาองค์ประกอบของวัตถุระเบิดโดยตรง แต่พวกนี้ยังถือว่ามีราคาแพงและซับซ้อน ไม่เหมาะกับการลาดตระเวนทั่วไป ดังนั้นถ้าจะเอาแบบที่คุ้มค่าและใช้ได้จริงในสนามตอนนี้ ก็ต้องยกให้ระบบเซ็นเซอร์คู่ GPR กับสุนัขดมกลิ่นนี่แหละครับ
อ่าค่ะ
มาปิดท้ายกันที่เรื่องของปัญหาที่เหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น นั่นก็คือเรื่องแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง เมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานี่เอง เจ้าหน้าที่ทั้งทหารพรานตำรวจและฝ่ายปกครองก็เพิ่งจับกุมชาวเขมรได้อีก 9 ราย ที่ลักลอบข้ามแดนเข้ามาตรงอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เรื่องราวมันซ้ำรอยเดิมตลอด จากการสอบสวนแรงงานกลุ่มนี้บอกว่าที่ประเทศของเขาไม่มีงานทำรายได้ไม่พอจะกิน แล้วก็ไม่รับการช่วยเหลือจากภาครัฐเลย ชีวิตมันลำบากมาก ก็เลยตัดสินใจเสี่ยงกลับเข้ามาทำงานในไทยอีกครั้ง เพราะค่าแรงบ้านเราสูงกว่าเยอะ
แล้วเขาต้องเสียนั้นให้นายหน้าเท่าไหร่กันล่ะกว่าจะข้ามมาได้
พวกเขาต้องยอมจ่ายเงินให้นายหน้าสูงถึงคนละ 6,500 บาท ลองคิดดูสิว่าต้องสิ้นหวังขนาดไหนถึงยอมจ่ายเงินก้อนโตขนาดนี้เพื่อแลกกับความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สุดท้ายก็มาถูกจับได้ก่อนที่รถจะมารับเข้าพื้นที่ชั้นใน ส่วนนายหน้าก็ตามฟอร์ม วิ่งหนีหายเข้ากีบเมฆไปได้เหมือนเดิม และถ้าเราไปดูที่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ ตอนนี้เศรษฐกิจของเขมรเองก็กำลังแย่ ส่วนหนึ่งก็มาจากผลกระทบเรื่องความตึงเครียดชายแดนกับเรานี่แหละครับ แล้วก็ยังโดนอเมริกาขึ้นภาษีอีก 19%ไปอีก
อ๋อ
แต่จริง ๆ แล้วนั้นเศรษฐกิจเขมรแย่มาก่อนมีสงครามชายแดนอีกครับ ด้วยการบริหารที่ล้มเหลวของฮุนเซนและฮุนมาเน็ต และตอนนี้เรายิ่งปิดด่านยาวๆแบบนี้ คาดว่าอีกไม่นานเขมรได้พังแน่ครับ อาจจะไม่ใช่พังธรรมดา แต่ประชาชนอดอยากจนต้องออกมาลุกประท้วงมีความเป็นไปได้สูงครับ บนเงื่อนไขคือไทยต้องปิดด่านยาวๆ เดี๋ยวฮุนเซนจุนตรอกจริงๆ ก็ต้องมาร้องขอยอมเราเองครับ งานนี้วัดกันที่สายป่านใครยาวกว่ากัน ซึ่งไทยเรายาวกว่าชัดเจนครับ และถ้าฮุนเซนไม่ยอมทำตามข้อตกลงเราเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสที่ชาวเขมรจะประท้วง อาจจะไม่ต่างจากเนปาลก็ได้
อือหือ แล้วเรื่องค่าแรงค่ะกับค่าครองชีพนี่มันต่างกันขนาดไหนคะ
ต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยครับ ค่าแรงขั้นต่ำรายวันที่เขมรอยู่ที่ประมาณ 250 บาท ขณะที่บ้านเราเริ่มต้นที่ 337 บาท ไปจนถึง 400 บาท แต่ที่หนักกว่านั้นคือค่าครองชีพที่สวนทางกับรายได้ ข้าวผัด 1 จานที่บ้านเขา ราคาคิดเป็น 74%ของค่าแรงขั้นต่ำรายวัน ขณะที่บ้านเราข้าวจานหนึ่งคิดเป็นแค่ 18%ของค่าแรงขั้นต่ำพูดง่ายๆ คือทำงานทั้งวันซื้อข้าวกินได้แค่มื้อกว่าเท่านั้นเอง ส่วนรัฐบาลเขาแม้จะบอกว่ามีโครงการฝึกอาชีพให้แรงงานที่กลับประเทศ พร้อมให้เงินเดือนละประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่เงื่อนไขคือต้องมีบัตรคนจน ซึ่งแรงงานที่ไปทำงานต่างประเทศนานๆ ส่วนใหญ่ไม่มีเอกสารนี้ สุดท้ายความช่วยเหลือก็ไปไม่ถึง ตราบใดที่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมันยังมหาศาลขนาดนี้ ปัญหานี้ก็คงจะอยู่กับเราไปอีกนาน กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ